สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเพจคนเหนือครับยุทธภูมินามวงศ์ครับผมมาตีอำเภอเชียงคำนะฮะ ผมจะพาท่านไปชมวิถีวัฒนธรรมของชาวไทลื้อครับ นั่นก็คือจะพาไปดู เฮือนลื้อนะฮะหรือว่าเฮือนที่ บ้านที่สร้างขึ้นมาเพื่อจำลอง ศิลปะบ้านบักเก่า ของชาวไทลื้อเนี่ยฮะ ตั้งอยู่ที่บริเวณลานวัดพระธาตุสบแวนนะครับ นี่คือเฮือนลื้อนะฮะ หรือบ้านโบราณไทลื้อนั่นเองนะฮะ ครับ เป็นบ้านที่สร้างขึ้นมาเพื่อจำลอง วิถีชีวิต คนรุ่นหลังนะครับอนุชนคนรุ่นหลังได้ มาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับ บ้านเรือนของชาวไทลื้อในสมัยตะกอนนะครับ นะฮะเป็น สร้างขึ้นมาเพื่อให้คนเข้ามาเยี่ยมมาชม ว่าในสมัยตะกอนนั้นชาวไทลื้อเปิ่นดำรงชีวิต กันอยู่จะใดนะฮะบ้านเรือนที่อยู่อาศัย เป็นจะได้พ่องนะฮะ แต่ตอนนี้นะเดินหน้าบ้านนี่จะมีบ่อน้ำนะฮะ บ่อน้ำเพื่อใช้อุปโภคบริโภค ชะล้างชำระชะล้างต่างๆนะฮะ ด้านล่างใต้ถุนบ้านก็จะเป็น กียอกีทอผ้านะครับ ซึ่งชาวไทลื้อเปิ่นจะ ทอผ้าอยู่ ใต้ถุนบ้านนะครับ นอกจากจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงอย่างแล้ว ก็ชาวไทลื้อก็จะใจ อ่าเป็น ตีทอผ้านะครับ ทอผ้าของไทลื้อโบราณเปิ่นจะทอเพื่อ ใจใน ในครอบครัวเป็นอันดับแรกก่อนนะฮะ แต่พอมาถึง ปัจจุบันนี้ ก็จะเป็นทำเพื่อ ขาย เป็นเชิงธุรกิจนะครับเป็นเชิงสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ตัว ผ้าทอไทลื้อที่เชียงคำนี่จะมีชื่อเสียงมากนะ ก็ มาดู ใต้ถุนบ้านของพี่น้องชาวไทลื้อนะ ตรงด้านนู้นนะฮะมุมบ้านก็ จะเป็น โคกกระเดือง เป็นโคกกระเดืองนะฮะ เขาบอกโคกกระเดืองก็คือชาวไทลื้อสมัยตะกอนเนี่ย จะบ่มีโรงสีนะฮะ เปิ้นก็จะต่ำจะสีเข้าโดยกันต่ำนะฮะ โดยโคกกระเดืองที่ที่ท่านเห็นนี่นะครับ อันนี้ จำลองโคกกระเดืองให้ ท่านเห็นนะฮะ ว่าชาวไทลื้อตะกอนเนี่ย เปิ้น จะจะสีเข้าแบบใดคือต่ำเอานะฮะ นี่หลังบ้านนะครับหลังบ้านของชาวไทลื้อก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่ในบนห้องอาจารย์นะฮะ หรือว่าระเบียง ถ้ากำไทยว่าระเบียง ก็ใช้สำหรับ ตากผ้าตากอย่างล่างถ้วยล่างจ้อน หรือว่า มาพักผ่อนหย่อนใจที่ด้านหลังบ้านก็คือระเบียงนี่แหละบนห้องว่าจานเนาะเนาะ นะครับจะเป็นคล้ายๆกับว่า ตีล่างถ้วยล่างจ้อนตี อาบน้ำอาบท่านะครับ บนห้องว่าจานบ้านนะครับ เสาบ้านก็ของไทลื้อนี่จะเป็นเสาบ้านที่ สร้างโดยเสาบ้านที่จำนวนนักนะครับบางหลังนี่จะ มีจำนวนถึงร้อยกว่าเสา นะฮะ จะนิยมสร้างด้วยเสาบ้านจำนวนเยอะมากเลยนะครับของชาวไทลื้อนะ นี่ก็สร้างโดยสมาคม ไตลื้อพะเยานะ ทุกบ้านก็จะมี บ่อน้ำประจำครอบครัวนะครับ จะแบบมีประปาเหมือนเมื่อเดียวเนาะ นี่เป็นห้องว่า ตีนขั้นได จะก่อนจะขึ้นบ้านเนี่ยจะต้องล่างก่อนล่างเท้าก่อนนะฮะ บริเวณนี้นะฮะเป็นห้องว่า ภาษาไทลื้อว่าจะได้กับผมนะฮะแต่ว่ากำเมืองผมว่าตีล่างเท้านะครับ ก่อนจะขึ้นบันไดขึ้นบ้านจะต้องล่างเท้าล่าง ตีนเหียก่อนนะเพื่อบ่ให้สกปรก นะครับ มาดูด้านนี้หน่อยนะครับ ที่ท่านเห็นนั่นเนี่ยครับเป็นห้องว่าอย่างก็ เตินบ้านนะฮะเตินบ้านภาษาไทลื้อว่าจะได้กับบ่ฮู้นะครับ แต่ภาษากำเมืองของผมเนี่ยจะห้องว่าเติน เป็นบริเวณที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ หรือต้อนรับแขก หรือว่า นั่งพักผ่อนยามเย็นนะครับยามแลง เฮือนลื้อนะฮะ ที่วัดพระธาตุ บ้านพระธาตุสแวนหมู่ที่หนึ่งตำบลยวนอำเภอเชียงคำนะครับ ภาษาไทลื้อแปลว่าเฮิรนลื้อนะครับ ผมออกเสียงไทยถูกอยู่เนาะเฮิรนลื้อนะครับเฮิรนลื้อ ก็จะแปลงกันจะเอี้ยนะเนาะเฮิรนลื้อนะฮะ ถอยมาหน่อยนะฮะดูมุม เงินลื้อระยะไกลๆสักหน่อยนะครับ ก็จะเป็นในรูปนี้นะ ถ้า ข้างๆบ้านเปิ่นก็จะมีเกวียนมีล้อ นะครับ เก็บเกวียนกบล้อนะครับสมัยก่อนใจเป็นพาหนะ ลาก คน ผลผลิตทางการเกษตรก็จะใจล้อใจใจใจวัวเทียมเกวียน